ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่สามีแยม ช็อก หลังรู้ข่าว สภาพจิตใจแย่มาก แม่แท้ๆสามีแยม ธมลพรรณ์ ตกใจ แย่มาก หลังรู้ข่าวลูกชายทำธุรกิจ โดนรวบคาบ้านหรู จากกรณีเรื่องราวและข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับแยม ธมลพรรณ์ ภานุชิต พุทธิวงศ์และสามีถูกกองปราบบุกจับตัวคาบ้านหรู พร้อมยึดทรัพย์สินทั้งหมดกว่า เจ็ดร้อย ล้าน ต่อมาได้ส่งฝากขังยังศาลอาญา พร้อมกับยื่นคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากเห็นว่าคดีดังกล่าว มีมูลค่าความเสียหายสูง เกรงว่าจะหลบหนี ซึ่งต่อมาพี่สาวแท้ๆของสามีแยม ธมลพรรณ์ ได้เผยว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับธุรกิจของน้อง โดยที่บ้านเรามีฐานะอยู่แล้ว ซึ่งคิดว่าน้องรวยมาจากคริปโต ซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวคุณแม่ช็อกมาก สภาพจิตใจแย่มากๆ เพราะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน ต้องรอฟังจากปากน้องชายอีกทีว่าความจริงเป็นยังไง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ